ผมเรียนสาขาแมคคาทรอนิกมาตั้งแต่ปวชแล้วอะครับปวสก็เรียนสาขาแมคคาทรอนิกด้วยครับเป็นสาขาที่เปิดใหม่มีความรู้ในทุกๆช่างอะครับคือทุกๆอย่างมารวมกันผมก็เลยสนใจเราสามารถนำความรู้ตรงนี้มาต่อยอดแล้วก็พัฒนาเป็นสิ่งใหม่ๆหรือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆได้ครับผม
หนูว่าการเรียนสายอาชีพมันเฉพาะเจาะจงกว่าแล้วน่าจะหางานง่ายกว่าถ้าต้องเรียนจบม หก แล้วก็ต้องไปต่อปริญญาตรีอีกกว่าจะได้หางานก็อีกนานเลยค่ะ
ตอนจะจบม หก ครับ ผมคิดว่าถ้าผมอยากมีเงินเดือนเร็วๆนะครับ ผมจะทำไง ผมมองเห็นสายอาชีพครับ ใช้เวลาแค่ สอง ปีครับ ก็สามารถทำงานได้เลยครับ ถ้าเรียนมหาลัยก็ต้องใช้เวลาเรียน สี่ ปีครับ กว่าจะทำงานอีกก็คงไม่ทันครับ ผมกลัวไม่มีงานทำครับตอนนั้น
จากข้อมูลกระทรวงแรงงานระบุว่ามีผู้ที่สำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เข้าสู่ตลาดแรงงานกว่า หนึ่ง ล้านคน โดยเป็นผู้ที่จบปริญญาตรีกว่า เจ็ดแสน คน ที่เหลือเป็นระดับปวช ปวส และมัธยมศึกษา จำนวนผู้จบปริญญาตรีกว่า สามแสน คนที่ว่างงาน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสาขาที่เรียนไม่ตรงกับความต้องการของตลาด ขณะที่สาขาวิชาใหม่ที่รองรับเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ เปิดตัวไม่ทันกับความต้องการ แนวทางการแก้ไขคือการผลิตบุคลากรให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อรองรับการเติบโตของโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ที่มีความต้องการแรงงานคุณภาพ และมีความสามารถเฉพาะทางมากขึ้น เพราะฉะนั้นการพัฒนาบุคลากรด้วยการจัดการศึกษาที่ตอบโจทย์ อี อี ซี จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
แนวความคิดเรื่อง Demand Driven คือสำรวจความต้องการที่แท้จริงของอุตสาหกรรมที่เข้ามาลงทุนว่าต้องการความสามารถของบัณฑิตเรื่องใดระดับไหนบ้าง เราก็ได้มีการเชิญอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมพัฒนาหลักสูตร พิจารณาผู้รับการอบรมด้วยกัน แล้วทางอุตสาหกรรมเนี่ยร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายกึ่งหนึ่ง ทาง อี อี ซี ก็รับผิดชอบกึ่งหนึ่ง
สิ่งที่เราทำแรกทีเดียวคือประสานกับสถาบันในท้องถิ่น อันที่สองศึกษาความต้องการบุคลากรเนี่ยของ สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย ห้า เก่าและ ห้า ใหม่ แล้วก็มาเพิ่มตอนหลังเป็นอีก สอง อัน เช่น อุตสาหกรรมความมั่นคงกับอุตสาหกรรมการศึกษาฉะนั้นเป็น สิบสอง ตอนนี้นะครับ เราก็แบ่งเป็น สิบ กลุ่มการศึกษา มหาลัยวิทยาลัยเข้าร่วม แปด มหาวิทยาลัย สิบสี่ วิทยาลัยอาชีวะ บริการให้ในระดับพื้นฐานผ่านสพทใน สามร้อยยี่สิบห้า โรงเรียน เพื่อที่จะเตรียมการ
ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะเปิดเป็นหลักสูตรเรียนวิทยาลัยเทคนิค สาม เดือน แล้วก็มา บี เอ็ม สาม เดือนไปกลับแบบนี้ภายใน สอง ปีอะครับ ไม่มีปิดเทอมอะครับ แล้วก็เขาจะให้เป็นรายวันครับ แล้วก็มีค่าเช่าบ้านให้ด้วยครับผม ดีครับ ถือว่าเป็นค่าเทอมไปในตัวครับ จะได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ด้วยครับผม
พอจบปุ๊บเด็กก็จะได้วุฒิปวช ได้ Certify ช่างชั้นต้นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ได้รับเข้าทำงานเลย อันนี้เป็นแบบ Demand Driven ก็คือว่าตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรม
สาขาวิชาไฟฟ้ายานยนต์นะครับ เป็นที่ต้องการในตลาดอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าในอนาคตน้ำมันจะหมดไปไฟฟ้ายานยนต์จะเกิดขึ้นมาครับ รถไฟฟ้าจะมีทุกที่ครับทำให้ผมเลือกเรียนสาขาวิชาไฟฟ้ายานยนต์นะครับ ผมว่าเงินเดือนน่าจะสูงกว่าทางปริญญาตรีอย่างแน่นอนครับ
แมคคาทรอนิกส์เป็นสหวิชาการค่ะ จะเรียนอิเล็กไฟฟ้า เครื่องกล จะมีคอมพิวเตอร์เข้ามาด้วย แล้วก็เป็นระบบอัตโนมัติ สนุกค่ะ ก็ได้ใช้อุปกรณ์จริง มี robot ให้เล่นจริงๆอะค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่โครงการของ เอส ซี จี ค่ะ ปีหน้าก็ไปฝึกงานที่โรงงานของ เอส ซี จี ค่ะ เขาก็มีเบี้ยเลี้ยง มีรถรับส่ง มีสวัสดิการเหมือนพนักงานทั่วไปเลยค่ะ ดีค่ะ ก็จะได้มีรายได้ระหว่างเรียนด้วย
ผมคิดว่า อี ซี เนี่ยมาสร้างโอกาสให้ผู้คนในท้องถิ่นเนี่ยเยอะมาก เป็นโอกาสที่ล้ำหน้ามาก เราทำทั้งระบบเลย เป็นประโยชน์ที่ นำไปสู่การยกระดับความก้าวหน้าของประเทศ
ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนเส้นที่พาให้ประเทศไทยไปได้ อี ซี ขึ้นมาได้ความหมายโดยรวมก็คือประเทศไทยขึ้นมาได้ อี ซี จะขึ้นมาได้เราต้องมีบุคลากร และบุคลากรที่ทำให้ อี ซี ขึ้นมาได้จำเป็นจะต้องมีพื้นฐาน สเต็ม กับ Mathematics ทางด้าน Science
ระบบการศึกษาแนวทางใหม่ที่รองรับการเติบโตของ อี อี ซี ที่เรียกว่า Demand Driven Education คือระบบการศึกษาที่มุ่งสร้างบุคลากรที่มีศักยภาพตรงตามความต้องการของตลาด โดยผู้เรียนจะมีรายได้ตั้งแต่ช่วงฝึกงาน และมีงานรองรับทันทีที่เรียนจบ ปัญหาผู้ที่เรียนจบมาแล้วไม่มีงานนับแสนคนในแต่ละปี เพราะสาขาที่เรียนไม่ตรงกับความต้องการของตลาดจะหมดไป หากเรากล้าที่จะท้าทายระบบการศึกษารูปแบบเดิมๆ สร้างหลักสูตรใหม่ เพื่อที่จะก้าวให้ทันโลกดิจิทัล สี่จุดศูนย์ พาไทยไปไกลระดับโลก ซึ่งนี่ไม่ใช่แผนงานในอนาคต แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วในโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี